ป้าไล่ลุงเขาไปสิบอกไปเลยว่าไม่ขายให้
ไม่ได้หรอกหนูลูกค้าป้ามีสิทธิ์เท่ากัน
ฉันจ่ายเงินแต่ลุงเขาใช้สิทธิ์ขอทานกินฟรีแบบนี้มันจะเท่ากันได้ยังไง
ป้าเอามานี่ฉันคีบเอง เอาใส่น้ำเยอะๆไข่3 ฟองนะ
น้องดาววีคิดสมาย
เอาลูกไปเสิร์ฟเขา
ครับแม่ ครับ ขอบคุณครับ ไม่อิ่มเติมฟรีนะครับคุณลูกค้า
ครับ
เอาเดียวทำป้ายมาใหม่เขียนไม่ครบนะลูก
ขาดอะไรครับแม่
ขาดคนชราลูก
อ๋อ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมทำมาให้ใหม่ครับแม่
จ้าลูก
เร็วๆฟ้าร้านนี้ขายหมดไวด้วย
รีบอยู่รีบอยู่
บีม ฟ้า จะรีบไปไหนกัน
อ๋อ พวกเราจะไปกินข้าวขาหมูร้านเจ๊จุ๋มค่ะ
ข้าวขาหมูร้านเจ๊จุ๋ม
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมพวกเธอแต่งตัวกันแบบนี้เนี่ย ฟ้า ท้องตั้งแต่เมื่อไหร่
อ๋อพอดีหนูแต่งตัวขอทานเพื่อใช้สิทธิ์กินฟรีนะคะ
หนูไม่ได้ท้องหรอกค่ะหนูแค่จะใช้สิทธิ์คนท้องกินฟรีค่ะ
พวกเธอนี่จริงๆเลยนะ เจ๊จุ่มเขาอุตส่าห์มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อต่อคนยากไร้ พวกเธอมีเหลือแทนที่จะเผื่อแผ่ กลับมาเบียดเบียนสิทธิ์ของคนอื่นเขาอีก ไปเปลี่ยนชุดพนักงานเดี๋ยวนี้เลย
ค่ะ เอาไงดีอะฟ้า
อ๋อ หนูรู้แล้ว คนตกงานก็กินฟรี
จริงด้วย งั้นเราไปโกหกเจ๊จุ๋มว่าเราตกงาน
แล้วเราก็จะได้กินฟรี
ถ้างั้นตกงานจริงเลยเอาไหม ฉันจัดให้ได้นะ
ไม่เอาค่ะ ไม่เอาค่ะ
พวกเรายังไม่อยากตกงานค่ะบอส
งั้นก็ไปในนามพนักงานปกติ แล้วซื้อมาฝากฉันด้วย2 ชุด เน้นหนังนะ
เอ๊ะ เมื่อก่อนคุณออมไม่ทานของมันไม่ใช่เหรอคะ
หรือว่าคุณออมจะเพิ่มน้ำหนักคะ เอาคากิด้วยไหมคะคุณออม
ฉันไม่ได้กินเองหรอก ฉันจะซื้อไปฝากคนอื่น
หรือว่าคุณออมจะซื้อไปให้แฟน
อุ้ย ต้องใช้แน่ๆเลย
แป๊บหนึ่งนะลูก เดี๋ยวทำใส่ถุงให้เขา2 ถุงก่อนนะ
โอ้ยฟ้า มันเหลือแค่นี้เองจะทันเหรอ
ไอ้รปภ
เอ้าคุณฟ้าคุณบีม สวัสดีครับ
มาต่อหลังฉันนี่ ไม่งั้นแกไม่ต้องเงินเดือน
ไม่ได้ยินที่พูดหรือไง หรือไม่ แกก็ไปกินข้าวเหนียวไก่ย่างที่อื่น ไป
ครับคุณบีม
อ้าวลุงถอยไป
อ้าว ทำไมลุงต้องถอยด้วยล่ะ ลุงไม่ใช่พนักงานบริษัทหนูนี่
ป้าไล่ลุงเขาไปสิบอกไปเลยว่าไม่ขายให้
ไม่ได้หรอกหนู ลูกค้าป้ามีสิทธิ์เท่ากัน
เท่ากันเหรอ ฉันจ่ายเงิน แต่ลุงเขาใช้สิทธิ์ขอทานกินฟรี แบบนี้มันจะเท่ากันได้ยังไง
ลุงไม่ใช่ขอทาน ลุงมีเงินจ่ายเหมือนหนูนั่นแหละ
อุตตะ หรอไม่ใช่ขอทานแต่ลุงคายนะเนี่ย ป้า แล้วถ้าซื้อให้คุณออมล่ะพวกฉันจะแซงคิวได้ไหม
หรือว่าถ้าคุณออมเจ้าของที่มา ก็ยังต้องมาต่อคิวเหมือนเดิม
ถ้าคุณออมมาจริงๆ ยังไงก็ต้องต่อคิวครับ
แต่เขาเป็นเจ้าของที่นี้นะ
แต่พวกเราก็ไม่เคยค้างค่าเช่าที่นะคะ
ป้าเอามานี่ฉันคีบเอง เอาใส่น้ำเยอะๆไข่3 ฟองนะ ลงไปนั่งที่อื่น
อ้าว แล้วจะให้ลุงไปนั่งที่ไหนล่ะลูก
นั่งไหนมันก็เรื่องของลุง พวกฉันเกลียดขี้หน้าลุง
ใช่
ไป
นี่หนู พวกหนูไม่มีสิทธิ์มาจุ้นจ้านไล่ใครในร้านป้านะ
หรอ แล้วถ้าคุณออมมาไล่ล่ะมีสิทธิ์ไหม
คุณออมก็ไม่มีสิทธิ์ครับ เพราะร้านนี้เราจ่ายค่าเช่าถูกต้องทุกอย่าง
จริงสิ คุณออมสั่งขาหมูนี่
เออจริงด้วย
ป้า ขาหมูหมดหรือยัง
หมดแล้วลูก
หมดแล้ว ป้าแกล้งคุณออมเหรอ เอา พูดไปสิพูดเหมือนตอนที่คุยกับฉันอะว่าพื้นที่ของทางร้านพนักงานไม่มีสิทธิ์เข้าไปจุนจ้าน รวมถึง บอสฉันด้วย
เออพวกเราไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะคะคุณออม
ใช่ครับ พวกเราแค่อธิบายว่าพื้นที่ตรงนั้นเราเสียค่าเช่าปกติ
ก็เลยมีสิทธิ์จะให้ใครกินก็ได้ ไม่ขายให้ใครก็ได้ ว่างั้นเถอะ
ไม่ใช่นะหนูไปกันใหญ่แล้ว
ไม่ใช่ได้ยังไงเจตนาไม่ขายขาหมูให้กับบอสฉันก็เท่ากับว่าไม่เห็นบอสฉันอยู่ในสายตา
นี่ใจคอจะให้ป้าโดนยกเลิกสัญญาให้ได้เลยใช่ไหม
เอาล่ะเอาล่ะ ป้าจุ๋มอธิบายให้หนูฟังหน่อยได้ไหมคะว่าเรื่องทั้งหมดมันเป็นยังไง
ที่เราไม่ให้พนักงานที่นี่ไปจุ้นจ้านที่ร้านเพราะเขาจะแซงคิวค่ะคุณออม
แล้วที่ขาหมูของคุณออมไม่ได้ ก็เพราะว่าสองคนนี้ มาสั่งตอนที่ของหมดแล้วครับคุณออม
นี่เธอโกหกฉันเหรอฟ้าบีม
อย่าไปเชื่อนะคะบอสสองคนนี้เขาโกหกค่ะ
ใช่ค่ะ เขาเป็นแค่แม่ค้าเชื่อไม่ได้นะคะบอส
แล้วถ้าเป็นฉันล่ะ จะมีคนเชื่อไหม
นี่มันลุงคนที่พวกฉันเกลียดขี้หน้านี่ขึ้นมาทำอะไรบนนี้
น้อย ขอทานก็ไม่ชัด จรจัดก็ไม่เชิง ใครเขาจะไปเชื่อลุง ฮะ
แต่ฉันเชื่อ
บอส
เพราะเขา คือคุณพ่อของฉัน
พ่อของบอส
ใช่ เมื่อเช้าขาหมูที่ฉันฝากซื้อ ฉันก็จะซื้อให้คุณพ่อฉันเนี่ยแหละ คุณพ่อคะ เมื่อเช้าเกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอคะ
อ้าวลุงถอยไป
ทำไมลุงต้องถอยด้วยล่ะ
ฉันจ่ายเงิน แต่ลุงเขาใช้สิทธิ์ขอทานกินฟรี
ลงไปนั่งที่อื่น
พวกฉันเกลียดขี้หน้าลุง
พวกหนูไม่มีสิทธิ์มาจุ้นจ้านไล่ใครในร้านป้านะ
แล้วถ้าคุณออมมาไล่ล่ะมีสิทธิ์ไหม
หืม เร็วมาก
ขอโทษนะคะบอส ขอโทษนะคะคุณลุง ขอโทษนะคะป้าอภัยพวกเรานะคะ
เมื่อเช้า พวกเธออยากตกงานมากใช่ไหม งั้น เธอได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้
บอส หมายความว่ายังไงคะ
ก็หมายความว่า ฉัน ไล่พวกเธอออก
ไม่นะคะบอส พวกเราขอโทษแล้วนะคะ
บอสคะพวกเรายังไม่อยากตกงานค่ะ ลุงคะลุงช่วยพูดให้หน่อยสิคะ
อำนาจและบารมี มันจะดีก็ต่อเมื่อ เราใช้ให้มันถูกทาง
ขาหมูแท้ๆ
ไม่ใช่เพราะนิสัยของพวกเราเอง
เราทุ่มเททำงานหนักมาทั้งปี เพื่อมาได้มะพร้าวลูกเดียวเป็นโบนัสเนี่ยนะ
พวกเราทำงานแทบพลีกายถวายชีวิต เพราะว่าเขาเห็นเราเป็นแค่พนักงานต๊อกต่อย ใครไม่พอใจกับของที่ได้ ก็ลาออกไป เขาจ้างคนใหม่ได้ เขาไม่ง้อหรอก ที่แท้ท่านประธาน ก็จะซ่อนโบนัสไว้ในมะพร้าวนี่เอง แบบนี้ก็เสร็จฉันนะสิ
เอาล่ะทุกคนที่ฉันเรียกพวกเธอมาวันนี้ฉันไม่ได้มีเรื่องด่วนอะไรมากมายหรอก ฉันแค่ จะแจกโบนัสสิ้นปีให้กับทุกคน
ขอบคุณมากนะครับท่านประธานที่เห็นถึงความขยันของพวกเรา
ไม่ต้องขอบคุณอะไรหรอก
ท่านประธานแจกเลยไหมคะ หนูจะได้รีบส่งเงินไปให้แม่
ได้ได้งั้นฉันไม่เสียเวลาแล้วนะ นี่คือโบนัสประจำปีของพวกเธอ
ว้าว แจกโบนัสเป็นมะพร้าวเหรอคะเนี่ย ของชอบมายเลยค่ะ งั้นมายขอเลือกก่อนเลยนะคะ
เชิญจ้า อ้าว พวกเธอก็มาเลือกกันสิ
ไปรับเถอะ เดี๋ยวเสียน้ำใจท่านประธานเขา
เรียบร้อย ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจทำงานให้บริษัทนะ ฉันหวังว่าทุกคนคงจะพอใจกับโบนัสที่ฉันให้นะ
พอใจสิคะ มายพอใจมากเลยค่ะ
เฮ้ยอะไรกันเนี่ย เราทุ่มเททำงานหนักมาทั้งปี เพื่อมาได้มะพร้าวลูกเดียวเป็นโบนัสเนี่ยนะ
เอาน่ะปีเตอร์ ยังไงมันก็เป็นน้ำใจที่ท่านประธานให้เรามานะ ถึงแม้มันจะเป็นแค่มะพร้าวลูกเดียว แต่นายก็อย่าลืมสิ ว่าท่านประธานเขาก็คอยช่วยเหลือเรามาโดยตลอด ไม่เคยปล่อยให้พนักงานเดือดร้อนเลย
ช่วยมันก็ส่วนช่วยสิ แล้วมันเกี่ยวกันที่ไหน เราทำงานหนักกันมาทั้งปีนะลูกหมู
ฉันก็เห็นด้วยกับปีเตอร์นะลูกหมู พวกเราทำงานแทบพลีกายถวายชีวิต แต่ท่านประธานกลับตอบแทนด้วยมะพร้าวลูกเดียว แบบนี้ฉันว่ามันก็เกินไป เอ๊ะ หรือว่าที่ท่านประธานแจกโบนัสเป็นลูกมะพร้าว เพราะว่าเขาเห็นเราเป็นแค่พนักงานต๊อกต่อย ได้มะพร้าวลูกเดียวก็ดีใจแล้ว แล้วฉันก็ได้ยินแวบๆด้วยว่า ใครไม่พอใจกับของที่ได้ ก็ลาออกไป เขาจ้างคนใหม่ได้ เขาไม่ง้อหรอก
ท่านประธานก็พูดแบบนั้นเหรอ
โห ถ้าเป็นแบบนั้นฉันก็ไม่โอเคนะ
ฉันก็ไม่โอเค ไม่มีใครโอเคหรอก เราทุกคนมีความรู้สึกเหมือนกัน
นั่นแหละพวกเธอ แต่เราก็ทำอะไรไม่ได้หรอก เราเป็นแค่ลูกน้อง ถ้าอยากทำงานที่นี่ต่อ ก็ต้องสู้ๆแล้วกันนะ
อืม ขอบใจมากนะไมค์
เฮ้ย ลูกหมู เราลืมเอกสารงบพัสดุไว้ข้างนอกนี่
เออ จริงด้วย รีบไปเอาเหอะ เดี๋ยวถ้าหายแล้วโดนดุ
พวกซื่อบื้อ คงยังไม่รู้จักเหลี่ยมยายไม้สินะ แบบนี้ เราก็ได้โบนัสจุกๆเลยละสิ เฮ้ย อะไรเนี่ย เงินฉันหายไปไหน
หานี่อยู่เหรอ
ทำไมเงินไปอยู่ที่ท่านประธานล่ะคะ
ทำไมน่ะเหรอ
ลูกหมูขืนเป็นแบบนี้อยู่ฉันอยู่ที่นี่ต่อไม่ไหวแล้วนะ ทำงานก็เหนื่อยแล้วโบนัสก็ได้แค่มะพร้าวลูกเดียว ฉันเริ่มรู้สึกไม่ดีกับท่านประธานแล้วอะ
เอาน่ะบ่นไปก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี
พวกเธออย่าเพิ่งเข้าใจฉันผิดนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะให้มันเป็นแบบนี้
ไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนี้ หมายความว่าไงครับท่านประธาน
ที่แท้ท่านประธาน ก็จะซ่อนโบนัสไว้ในมะพร้าวนี่เอง แบบนี้ก็เสร็จฉันนะสิ
หืมพนักงานบริษัทฉันมีคนนิสัยแย่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โลภมากจริงๆ
ท่านประธานรู้อยู่ตั้งแต่แรกแล้วเหรอคะ
ก็ใช่นะสิ ฉันรอดูว่าเธอจะกลับใจได้ตอนไหน แต่ไม่มีวี่แววเลยว่าเธอจะเปลี่ยนใจ ฉันผิดหวังในตัวเธอจริงๆเลยนะ มาย
มาย เธอรู้ไหมว่าสิ่งที่เธอทำมันร้ายแรงมากเลยนะ เรียกว่าเป็นขโมยได้เลยด้วยซ้ำ
ใช่ แถมยังพูดจาสร้างเรื่องใส่ร้ายท่านประธานให้พวกเราเข้าใจผิดอีก ฉันถามจริงๆเถอะเธอทำลงไปได้ยังไง
ปีเตอร์ ลูกหมู ฉันขอโทษนะ ท่านประธานคะ มายขอโทษจริงๆค่ะ มายผิดไปแล้วยกโทษให้มายเถอะนะคะ จะให้มายชดใช้ยังไงก็ได้แต่มายขอโอกาสปรับปรุงตัวได้ไหมคะ
ฉันสามารถยกโทษให้เธอได้ไมค์แต่ฉันจะบอกอะไรให้นะโอกาสปรับปรุงแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดมันไม่ได้มีให้กันบ่อยๆเพราะฉะนั้นเราควรเห็นคุณค่าของโอกาส แล้วคิดไว้ให้มั่นว่าจะไม่ทำมันอีก คนที่โลภ อยากได้ของที่ไม่ใช่ของตัวเองฉันเห็นชีวิตพังมันนักต่อนักแล้ว
ไม่เข้าใจแล้วค่ะ ไม่สัญญาว่าจะไม่โลภอีกแล้ว
โลภมากลาภหายจงจำไว้อย่าปล่อยให้ชีวิตพังเพราะความโลภ
เข้าใจแล้วลูกหมู
ความผิดครั้งนี้ฉันจะยังไม่ไล่เธอออกแต่ฉันจะลงโทษเธอ โดยการเอาโบนัสของเธอไปให้พนักงานคนอื่น3 เดือน
3 เดือน แบบนี้ไมค์ก็กินแกลบสิคะ
หรืออยากจะโดนไล่ออกแทนละไม
ไม่ ยอมหักโบนัสก็ได้ค่ะแต่อย่าไล่ไมค์ออกเลยนะคะ โถยไม่น่าคิดแผนร้ายๆแบบนี้เลยเรา